เออหอมเว้ยหอมแล้วไปหอมไป เออ หอมไป หอม
ดู
rồi không ở đây tiếp theo đây này rồi
จริงนะ
nè rồi tôi đừng có ờ ờ lênหอมไหม แม่น้ำโป๊ะละหม้อตัวอ่ะพอดีมึงเดินเลยนี่
โอ้
เฮ้ยดอก
ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักไปครับผมสวัสดีครับควานพจน์
ครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้พามาดูอีกหนึ่งเชือกนะครับ
โอ้
พลายสมใจ
เฮ้ย
พ่องายักษ์นะครับ
ว่าด้วยดอกน้ำมวยเพื่อกีฬาหมดละ
เอ อ
เออเพื่อละเพื่อกระดาษ อากาศเราอยู่เองได้ไงกี่เพื่อนกับยืนกับเขาเนาะ ดูอันนี้เลยอ่ะมันก็เจ๊กา
นี่ครับผม ก็พ่องายักษ์นะครับ
ปาน้องเอนะให้ฮะแต่หันไปโอ้น้องน้องจะไปหนักฮักฉันเอนึง อาจารย์มาสำโรงบึง ก็เลยไปเอนะเองให้ไปอย่างเดียว
หายตกมันกี่วันแล้วนี่
หาย เกือบเป็นเดือนแล้วครับ
เป็นเดือนแล้วนะ
เอาเท่านั้นครบร้อยเดือนแล้ว
เออ ครบครั้งเลยเนาะ อู้กมอนเนี่ยนะคุยยาบลอเราได้ขี่
เดี๋ยวเราก็คนตกจ่าสุดสุดสุด
ไปยี่จริงๆเจียงเทาเนี่ยนะครบครั้งละวายกมอนเนี่ย
ผมนะไอ้ไอ้คนนี้ครับเจ้าเจ้าอยู่เนาะ แต่เห็นโยนในนั่นกองฟ้าเขาที่ กายเขานอนนั่นนี่
แต่แค่
ต้องปัดดูมัน
เอเดี๋ยวอาเจให้ที่ออกนะมั้งเออาเคยอามาเราเคยที่ออกไหนไอ้คน
เรื่องการตรง การคุณเต้าต้องอ้อทะเลโมฮีท้อท้อเลย
มันเริ่มยุบนิดนึงมาไป
เนาะ กี่เมื่อได้ไง hai bên pa đô thô lo tê pha là anh em bạch nhá lô tê pha nó cho bạch đấy cái này tia mà nên
เออ โอ้โผล่พื้นเลยเนาะ
ừ
งาใหญ่มากเลยนะครับ เอฟ ซี
đấy chơi nữa này cái này đâu là giao
ลงแกงไปหน่อย
ออกไหม
ไปที่
เหมือนโอ้เหมือนออกเลยเนาะ
เอาห้าคน chơi mà bên qua là cái
เออเหมือนจะออกเลยนะครับนี่ครับ เอฟ ซี งาเหมือนจะออกนะครับ
rồi phun mua gà thì tí nó tầm mù ở keo mà tí mua kia nó
ครับผม
เดินทางเพียงแล้วก็เลี้ยงกลับ
ừ
พูดพูดถึงสมัยไปจับพลายทางกี่วันจับได้
สี่วัน สี่วันจับได้
สี่วันจับได้
สี่ทุ่ม ฟัง
โดนโดนกี่ลูกดอก
เดียว
ดอกเดียวอยู่เลย
มาหน้า
ทุกวันนี้ทำไมสวยสวยนะผมมีรูปอยู่นะ
ทำสวยๆ
สวยเลยเตี้ยล่ำเตี้ยล่ำ
ไปยิงในมือก่อนยิงยิงลูกเดียวมาหน้าไปทีทุ่มอันวาทำ
นี่แหละครับควานที่ไปจับพลายทางตอนอยู่ไหน
อยู่แกงหางแมว
แก่งหางแมวอยู่จังหวัด
จัน
จันทบุรี
อืมสุวรรณสวย
อภิเต็งตัวกินเลยแล้วก็
กินต่อ อยู่อันนี้นะเขาจะพูด
เขาคือจะกุดอยู่จันทร์
ตกโตกี่อุปโต
ก็ไป
พ่อมันคู่คู่
ไปรอกี่วัน ไป
ได้ได้สี่วัน วันที่สี่กลางคืนยิงสี่ทุ่ม
อืม
เออสี่วันสี่คืน ก็กินสลบอยู่ คู่คู่คู่ที่มาด้วยในซัมซุกเพื่อฟลุกตี
ตัวใหญ่
อู้
นะ คู่ของพลายทางนะ
มันไอ้นี่เออพ่อมันเลยดีเลยอู้ตีจะไป แล้วอีกเราก็ปองอาจารย์ละ แล้วอีกมันอีกมันดูดมองแต่เราพี่ก็เอา อู้เดี๋ยวเขารู้นะพูดไว้
ใหญ่เท่าพี่ฟลุกเลยนะ พี่ฟลุก
พี่จำโน
สูงสูงเออ
อืมมอเตอร์เนี่ยเนี่ยเออหับหลายเทียยังพูด อืมที่โดนก็มีเขาพูดเลย
ก็ พลายทางช่วงนั้นนี่โด่งดังนะเพราะว่าเข้าไปกินของชาวบ้านบ่อย
ทุกมาที่บ้านหนึ่งถึงผมให้ตัวตู้ แล้วไปโยกกับพี่อ่ะ
เขาก็เลย จับ จับมาเป็นช้างเลี้ยง
ไปที่ดอนตู้ตัวน่ะ
น่าจะเป็นเชือกสุดท้ายแล้วมั้งเนาะ
นี่เป็นสุดท้าย
ที่เป็นช้างป่าแล้วเอามาเลี้ยงอยู่ที่บ้านเรานะครับ
แต่อาร์ตเลย
รุ่นรุ่นสุดท้ายด้วยเนาะตามอยู่อะไร
ครับรุ่นสุดท้ายของไอ้คุณตาหมิวก็เสียไปแล้วด้วยนะครับเป็น คุณตาหมิวนะครับเป็นคน
อืมพาไป
เป็นคนพาไปแล้วก็เป็นคนจับแล้วก็เป็นคนฝึกเองใช่ไหม
อืม
ฝึกเองกับมือนะครับ
เจ็บมอไปนะ
ฝึกเองกับมือ มาอยู่บ้านเราประมาณกี่เดือนโอ้เป็นปีเลยเนาะ
เป็นปีมาอยู่ว่าจะลงกูมาในนี้
โอ้เป็นปีครับ ใช่ครับ
มาอยู่ที่เข้า
แล้วก็ไปเลี้ยง
จะมาเอาไอ้กี่มาเอาหาสักนี่
มาฝึกบ้านเราก็หลายปีเหมือนกันนะครับพลายทาง
ยายเลยกี่
ตอนนี้ก็อยู่ลำปาง ตอนนี้อยู่ลำปางนะครับ
ว่าปล่อย กำลังว่าปล่อยปองปีแล้ว ทุกแม่มาให้ปล่อยมิตัน
ก็
เจอกำลัง
ควานบ้านเราฝึกจนสำเร็จแล้วก็เขาก็มาเอาไป
อ่า อาเจียนนะคะอัน
<laughs>
เอ๊ยอย่าไปพูดอย่างนั้น
ตะวันอะไร
เซลกันเล่นเซลกันเล่นเซลกันเล่น
อย่าพูดอย่างนั้น
เราฝึกกันจนถึงแล้ว
อยู่แผนกนี้ก็ต้องฝึกแผนกนี้
เราเราแผนกฝึกแผนกหัด แผนกฝึกสอนนะครับ
ทำความสะอาด
ยีเกลียดลงที
เกียรติอะไรปืนเนี่ยไอ้ดูกระหุย เออ
ฉีดเจดงอินพวกที
อับลมแม่นั่นเกียร์อับลม เจ๊ส้มด้วยกันเองเลยแล้ว อ่ะแม่นฟันส้มอื้อว่าไปอาดอื้อไอ้
ว่าไงไอ้จีแซงนำไปไอ้จีปลอยให้ดูไอ้ปลอยนำเลยนะจำ
โอ้ทำไมกินน้ำเยอะเถอะ
เอาไงนี่มึงไปถึงซ้ายเออเอาไงนี่
ฮะ
เออกินเป็นชั่วโมงวันหนึ่งสองรอบ
อู้
ต้มลากาแฟไปกินเอาไปมา
กินเยอะมากเลยนะครับ เอฟซี
เออวนจะมาให้ดูมาไปกันอยู่กับยาเอองานไอ้ตอนปัดปลายเมืองปัดปลาย
หอมตีแน่ลูกพี่เวลาพักพ้นไป
เดี๋ยวพักแต่ยาสองกล้วย
ขนมอันดอกจีกันเยอะ
บ้านเนื้อเพีย อยู่อยู่
เสกไปเสกไปเราจะโทรอ่ำ
กันเหรอ
แล้วไปปบีจูไป
เก๋ผมมีนะจูนี่ไปจีอันนี้
ไอ้รอบกาแฟ
จีธนาคารขนมปังจีวงเราเองเลย
มัดไอเซียมเพลอะเนาะกูไง มัดไอเซียมเพลอะ
เออมันอาจจะบุนะเออจริงอ่านเรา
อืม
โอ้ไงตัดสู้กี่กันมองกินนึงก็ลอกอัพเนาะเอาเราโดนตังกี่อัพก็ลอยตอกก็ลองกันก็
โอ้อ่อนจีเออมันชิมปล่อยไงชิมไม่
กันลักอะโคกที่ฮะมาจากโคกฮะ เด็ด เบอร์โปรตีที่รถจะจัดยาให้เรียกเข้ากี่เลย
ออบเลยตื่นเต้นต้นมันเอาออบเลย
โอ้ให้
เฮ้ย มวยตุ้มมาตัดอาเจียงน้องให้กับยาบอยอาณาไว้ไป
ไอ้ละเมื่อย
ไอ้ตื่นเต้นมันเอาปล่อยเนี่ยมันเอามุดจริงเนาะ
คุยกันอามาพาดเลยมาอ้อเลยเอาวนในซอกกันยกข้าบุญยาปากกันบอยจัดที่ไหม
ก็ ควานเขาพูดถึงเรื่องตอนพลายสมใจหลุดตอนนั้นนะครับ
เออเลยเลย
เฮ้ยตื่นเต้นเลยในรุ่นมันเอาบ้าละ
อันนี้ปล่อยจากหุ่นก็เปียกปุงรังเลย
ไป
ตื่นเต้น
ก้อยเนี่ย
รวดน้ำตีมานานแล้วเดือน
นี่นี่นะ
เอ๊ะลูกอ้วนเป๊ะๆยังตอกเขาอยู่ข้างบนเนาะ
นี่กายกาลิตัดเนี่ยไอ้ไปก็เมะเลยไอ้แต้งแต่ไหนนั่นนี่ซอก
เขาพูดถึง
ที่ไอ้ลงปลายลุกอยู่อ่ะไป
ให้ก็โดนครั้งโดนหม้อเนาะ
ตอน พลายสมใจหลุดนะครับ
ตัวห่างนะ
โอ้ยอันแนวเนี่ยตั้งแต่ไปตัวครั้งแล้วว่ะก็ก้อยอะตัวครั้งล่ะ
เขาบอกว่าตื่นเต้นดีนะครับเอฟซี
บนกระแตเนี่ยบางจีปันเนี่ยบอลเนี่ยนี่ จีเสียใส่ควายเสียวแล้วก็เยี่ยงกูไม่ได้ดอกตัวล่ะเสียบ่อย วันนั้นปลายจะบ่อยดาวอีเอ้ยอะไรๆไป
ไอ้เสียโดนสนามปลอยจัง
ก็เป็นช้างที่ไม่ค่อยสูงนะครับพอดีนะครับนี่พอดี
ที่สอง อาปามาจะขึ้นกระลองคือต่อเด้
แต่ปีนี้ทำไมดูเต็มแต่เนาะ
อ
ดูอ้วนเต็มมากเลยนะครับนี่
จะเครื่องกูเนี่ย เอาฉันดิ้งไอ้วันนึงไอ้
ไม่
ไอ้เนี่ยนะนะเสีย
ไม่ลอย
อาจารย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุยกูว่าห้อยอย่างกูแต่การการดิ้งการดิ้งคุยการว่างมันปฏิเดียว
ไม่ผอมแล้วนี่พอดีแล้วนี่ ไม่ผอมนะครับ
เราไปไปกูตัวไปกูหอย
ยิงยาสลบกะฟื้นตัวเลยได้
ปัญเจกี่มือก่อน
ยิงลูกดอก
ยิง
ยิงหาตัดสูงด้วยตัว
ยิง ไม่ยิงก็จับไม่ได้มาเดินมันเนาะ
เออ
ต้อง
อันนี้ตัวจะเบอร์เนาะ
ยิงนี่ดอก
เพราะว่ามันต้องต้องยิงลูกดอกเพราะว่าเขาไล่นะครับ เอฟ ซี ไล่แบบไม่คิดชีวิตเลยเลยเนาะ หนีทันก็ทันหนีไม่ทันก็ อย่างว่าแหละครับ
ไอ้พวกเรากันดี ไปตุ้ม
ก็
เราต้องก็ลองกูมันหายรู้หมด
ดีดีดีนะที่หลุด ที่ ที่มีไอเขาเรียกว่ามีเดือนพระจันทร์ด้วยใช่ไหมวันนั้น พระจันทร์เต็มเต็มดวงนะครับวันนั้น
คือแต่ต้องมีรสชาติแบบนี้
ธรรมดาเลยควานช้างเนาะ
แต่ว่า อารมณ์ง่ายเลยเขายิงหายตัดตัวกูแต่เขาเนี่ยมองหาจีเนี่ยลูกตัว บ้าไง
ไปบอกคุยกลางแล้ว
เออเนี่ยดิ้งไปปุยบ้านะอาจารย์ปุยแล้วก็ยิงกูว่าบ้วงก็เป็นหมู อาจารย์สมมติว่ากูเรียบจังกัน เอาหมดยัง
แต่ไปจิตเอกก็บนโป้คือเออจะบอกว่า
ไปไเจ๊คนนึงละล่าเนาะ ไอ้ยี่คนนึงละล่าได้ที่ลาดเลย
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้เป็นคุยโม่ไปหมด
แอร์ในตัวยัง
มันคิดเอ๊ะกลัวเนอะวะ
ไอ้เตียนก่อนก็มันคุณนะคือก็มันคุณคือบริษัทโตสภาพ มักแบบหน้ามือเดียวกัน
เธอมีไม้กาแฟไหมคะ
อ๋อ
ทำไมทำไง
อ๋อเรื่องคลังมานายเจ้าคลังจะหาวางงานทำไมเลย
อยู่ซอจู อยู่ซอจูจูมือเด้
เนาะ ไอ้แกไอ้แกลากูคนจันทร์เขาเมาเนี่ย แล้วไอ้แล้วไอ้ก็ บโบล่ะ แล้วแน่ก็จิล แล้วอุบจันทร์บนนาห้อยเนี่ย ยีฝักบง เจ้าที่บริษัทเด้อนี่ไอ้ฝักบโบว่า มายิงให้น้อยไอ้จ่ายิงเนี่ย บ่ได้จะด้านน้อยห้อยแล้วจุดไปยิงมาเฮ้ย จอก จนอาจนอามูอากาแม่ไปโกยเนี่ย ทางกระโดดไปไป
เอาลงทุ่งวันไหนนี่อ่ะแล้วแม่ป๊อปอยู่ไหน
บอกอยู่รุ่งกับพี่บ่รุ่ง
อ๋ออยู่บ้าน
เลี้ยวกลับบ้านกลับมานี่แหละกับต้นมา
อื ม
บ่รุ่ง
บุญจากเกินสนายโซจี
โอเคครับผม
ที่ไทยรุ่งบ่
ก็วันนี้ มาเอาความรอ ความใหญ่
พูดเลยก็พูดไหน
งาใหญ่มาฝาก เอฟ ซี นะครับนี่พ่องาใหญ่ พ่องายักษ์
แวะมาเที่ยวกันได้นะ
ก็ ขอบคุณ เดี๋ยววันหลังจะมาถามเรื่อง ช้างป่าอีก
ได้ได้ครับได้
วันหลังวันหลังนะเดี๋ยวจะทำ อี พี หลังนะครับ อี พี หน้านะครับรอติดตามนะครับ เอฟ ซี
ครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์
ครับสวัสดีครับ
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วสักใบด้วยนะครับ
ครับผม
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับคอนพจน์สวัสดีครับ
โอ้ ครับสวัสดีครับ อาดบุญแอร์ครับ